แมวแมวแมว แมวใคร เหมียวเหมียว ไม่หนาวแล้วนะคะเริ่มเย็นเริ่ม อุ่นแล้วเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะสวัสดีทุกท่านผู้ติดตามนะคะตอนนี้ ชมกำลังจะเดินออกไปเอาน้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาแมคโครนะคะตัวนี้เมื่อกี้พี่พงษ์โทรมาบอกให้ชมออก มารับน้ำพริกนะคะ พอดีพี่แกทำน้ำพริกมาฝากเพื่อนๆค่ะ มาละเห็นละพี่พงษ์เรา พี่พงษ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่พงษ์มาแล้วขอบคุณมากพี่
<chuckles> พอดีทำไมรู้ไหมพี่ทำแล้วทีนี้พี่ไม่รู้ว่าพริกมันเผ็ดไงทีนี้ก็เลยโอ้ยชิมแล้วเผ็ดชิบเป่งเลยทีนี้ก็เลย ผสมใหม่ <chuckles> ใส่ปลาใส่อะไรอะไรอะไรผสมใหม่
ขอบคุณค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมากินน้ำพริกนะคะปลาแมคโครของพี่พงษ์กันเพื่อนๆเชฟพงษ์ให้ดูนี่ในจานวันนี้ฉันก็มีทั้งไข่ต้มจ้า นี่เขาเรียกว่าบุญชัดๆนะคะบุญแท้ๆบุญจริงๆเลย นะ คือได้กินอาหารฝีมือเชฟนะคะเฮดเชฟเลยแหละ แล้วพี่พงษ์เนี่ยฉันเคย ได้นะคะลงเทปไปให้เพื่อนๆได้ชมแล้วว่า พี่พงษ์เคยทำอยู่ที่ไทยมาก่อนนะคะเป็น โอ้เชฟในโรงแรมดัง จน แกตอนแกมาอังกฤษอ่ะแกก็เคยเป็นเชฟอยู่ที่ ร้านจิมทอมสันด้วยนะคะแล้วก็ เคยทำอยู่ที่ Blue Elephant ด้วยนะคะเพื่อนๆขาคือวันนี้เราได้แบบว่า นะบุญปากของน้องแชมจริงๆขอบคุณมากนะคะพี่พงษ์ค่ะ คือเพื่อนๆดูนี่ ให้ดูอะไรคือเรื่องของเรื่องอ่ะเพื่อนๆคือพี่พงษ์อ่ะโทรมาบอกน้องแชมวันนี้พี่ทำน้ำพริกปลาแมคโครก็เป็นน้ำพริกปลาทูนั่นแหละเพื่อนๆนะคะ พี่พงษ์ก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่กำลังมาเอามาฝากดูดิ นะคะเขาเรียกว่า บุญชัดๆพี่พงษ์ใจดีกับน้องเมตตาปราณีนะคะ นี่ดูน่ากินไหมล่ะจ๊ะกระปุกเบลเลอร์เลยเอามาทำให้น้องแชมกิน แล้วอุตส่าห์นะเอามาให้ถึงนี่เลยเพื่อนๆค่ะ แชมกับพี่พงษ์อ่ะรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยตอนที่แชมเล่น Socialcam นะคะตอนนั้นน่ะพี่พงษ์ทำห่อหมกมาให้ที่วัดเลยนะเพราะว่าแชมลงว่าแชมจะไปวัดพุทธประทีปไปทำบุญตอนนั้นพี่พงษ์ก็เลยมาดักรอเลย นะ คือน่ารักมากอะเป็นพี่ที่แบบว่าใจดีมากๆเพื่อนๆค่ะ แล้วตอนนั้นตอนที่แชมทำงานอยู่ museum ก็เจอกันบ่อยเพราะพี่พงษ์แกทำ ร้านนะคะ อาหารอยู่ใกล้ๆ museum ที่แชมเคยทำเพื่อนๆนี่เป็นเชฟ นี่ค่ะ ฟินมากแม่ เอาต้องเอาเยอะๆ ยังไม่กล้าเอาเข้าปาก แต่ชำกินคนเดียวนะ เชฟทอมเขา นี่คือปลาแน่นๆเลยนะเพื่อนๆ อย่างวันก่อนน่ะ พี่พงษ์ก็ทำ ขนมเทียนขนมเข่งมาให้ชำกินเพื่อนๆค่ะ อนุโมทนาสาธุนะคะ บุญที่พี่พงษ์ทำให้น้องกินขอให้พี่พงษ์สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ รวย สุขรวยนะคะ ทุกๆเรื่อง นะ ตลอดปีตลอดไปนะคะ ท่านผู้ชม อนุโมทนาสาธุนะคะ นี่เวลาเราได้ของกินจากนะคะ ใครก็แล้วแต่หรือว่าใครให้ของเรา เราก็จะนะคะ เวลาเราทำบุญเราก็จะอนุโมทนาสาธุนะ เราคนไทยอ่ะเพื่อนๆ อยู่ไหนมันก็ รู้สึกสบายใจอะนะคะ เวลา มีเพื่อนมีพี่ที่ดีอะ อร่อยมาก พี่พงษ์อะน่ารักมากเพื่อนๆ คอยเตือนฉันตลอดไง ว่าระวังการคบเพื่อนคนไทยอะ เห็นว่าฉันเพื่อนเยอะไง ด้วยความที่ห่วงน้อง เพราะพี่พงษ์แกโดนมาเยอะเพื่อนๆค่ะ ด้วยความที่แกใจดีไง แต่ฉันไม่ใช่คบซีซัวนะ ฉันก็เลือกคบคนเพื่อนๆ เนี่ยเขาเรียกว่าบุญชัดๆ ได้กิน อาหารของเชฟ พี่พงษ์ฉีดวัคซีนแล้ว แต่น้องแซมยังไม่ฉีด โอ้ยฟิน confirm ค่ะ กับข้าวพี่พงษ์อร่อยทุกเมนูตั้งแต่น้องแซมชิมมา เขามีไข่ต้มด้วยนะ อืม อร่อยมาก อร่อยมากเพื่อนๆ อืม อืม อร่อยฟินเวอร์ อืม ก็คือน้ำพริกปลาทูเนี่ยแหละเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าเราก็เอามา adapt เปลี่ยนกินกับ ผักสลัดแล้วก็ไข่ต้มเนาะง่ายดี ฟินเวอร์ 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 นี่ ไข่มะตูมเรา อืม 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 คำโตๆจ้าง แชมกินได้หลายวันเลยอ่ะ ฟิน สุดยอดเลย ถึงไม่ได้กลับไทยแต่ไม่อดนะเพื่อนๆ เพราะเรามีพี่ใจดี ส่งเสบียงให้น้องตลอด วันก่อนก็มี FC นะคะทำ แกงหน่อไม้มาให้ บ้านอยู่ใกล้กัน เลยก็เกรงใจเกรงใจเพื่อนๆ แต่เราก็กินหมดนะ ไม่ได้ ของเนี่ย ที่คนเขาให้ เขาทำด้วยความเต็มใจด้วยความ ก็อนุโมทนาสาธุนะคะ ให้พี่พงษ์ด้วย เกิดชาติไหนๆก็ ขอให้มี ทุกสิ่งขอให้มีของกินตลอดเพื่อนๆไม่อดไม่อยากชีวิต เนี่ยแหละบุญทำให้พ่อให้แม่ จริงๆนะ ชีวิตทำไม่ พอทำให้พ่อให้แม่ไม่เคยอดไม่เคยอยากเลยเพื่อนๆเดี๋ยวคนนี้คนนี้ครับนู่นเดี๋ยวนี้มาให้ตลอด เวลามีปัญหาอะไรอ่ะ ชีวิตผ่านพ้นมาได้ตลอดเนี่ยแหละบุญที่ทำให้พ่อกับแม่เป็นคำอวยพรพ่อแม่เพื่อนๆพรใดมันไม่ประเสริฐเท่าพรพ่อแม่หรอก ทำให้เราเจอกัลยาณมิตรที่ดีๆไปไหนมาไหนมีคนรักคนเมตตา ฟิน ฟินเวอร์ ฟินฟิน ขอบคุณค่ะพี่พงษ์ขอบคุณมากนะคะ